ตอนนี้ผมตื่นมาเพิ่มอะไรไปหน่อยครับ เนี่ย ครัวเก้าเหรียญ ลพบุรีเพิ่มข้าวหอมไปด้วยครับ ครัวเก้าเหรียญกับครัวข้าวหอมนี่ใกล้กันนะ <laughs> ร้านพี่สาวผมนะ ก็พี่น้องกันนะ เก้าเหรียญกับข้าวหอมครับ แล้วก็มีผมด้วย ในเกมนะ ครูโน้ตลพบุรีในเกม มีเครื่องหมายปวดขี้ด้วย <laughs> แต่หลักๆผมอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆผมวาดแค่นี้ เพราะว่าทุกปีผมจะไปวาดพญานาคอะวาดช็อกหน้าปรางสามยอดนะ มาใส่ครูโน้ตลพบุรีมีพญานาค ครูโน้ตลพบุรีพญานาค <laughs> ปี๊ดหนึ่งนะคนอื่นเขาวาดใหญ่ๆผมวาดปี๊ดเดียวนะ จิ้มไปจิ้มมาเป็นพญานาคเฉย <laughs> โอเคครับ ขอเล่นสนุกแค่นี้แล้วครับ ขอหยุดแล้วครับ เดี๋ยวสร้างฟิลอยู่ครับ กำลัง รวบรวมแรงมาทำงาน เนี่ยโห อันนี้ของลพบุรีอย่างเดียวนะครับ ของลพบุรีไม่ได้ดูจังหวัดอื่นเลย ไหนดูอะไรเนี่ย บ้านหมี่ บ้านหมี่ก็มีคนวาดเนี่ย ของบ้านหมี่ ก็ดู เนี่ยผมว่าจะไปวาดครูโน้ตลพบุรีที่ญี่ปุ่นนะเนี่ย ญี่ปุ่นเต็มเลยผมเข้าไปดู เนี่ยอะไรญี่ปุ่น นี่ว่า หาไม่เจอญี่ปุ่น นี่หรือเปล่าญี่ปุ่น นี่ไง เจแปน ตัว เจ เจแปน ญี่ปุ่นเต็มเลยเข้าไปดู เนี่ย โอ้โห ของญี่ปุ่นเขาวาดการ์ตูนไว้เต็มเลย อะไร เนี่ยก็เข้าไปดูแต่ละประเทศ แต่บางครั้งซูมเข้าไปแบบเมื่อวานเน็ตเน็ตไม่ดีเหมือนกัน ลองดูประเทศอื่น ไปดู อันนี้อะไรเนี่ย เออ บางที่เขาก็ไม่วาดกันนะ แต่ญี่ปุ่นเต็มเลย ไม่มี มี มี ยังมีคนวาด <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> มีคนวาดนะ ประเทศจีนนะ โอเคครับ มีคนวาดอยู่รูปหนึ่งยัง ที่นี่มีคนวาดอยู่รูปหนึ่งก็เล่นสนุกด้วย ผมว่าจะทิ้งครูโน้ตลพบุรีไว้ญี่ปุ่นในหลายประเทศนะ โอเคครับ เนี่ยเน็ตบางครั้งก็คอยเน็ตนะ บางครั้งก็ไม่ขึ้นแหละ คอยเน็ต ขาขึ้นยากเหมือนกัน โอเคครับ คอยเน็ต <laughs> ผมหยุดแล้ว เดี๋ยว พัก เอาแรง เดี๋ยวมาดูกันสร้างอารมณ์ เดี๋ยวมาดูงานศิลปะชิ้นใหม่โน้ตกันนะ โอเคครับ หยุดแล้วครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรี แต่ร้านพุทธศิลป์ สามดี ครูโน้ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดนะครับ รับทั้งงานโบราณสมัยใหม่นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ยุทธภูมิแม่งเหล็ก โน้ตครับ หยุดแล้ว รับสอนรับงานศิลปะครับ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ <laughs> ยังไม่มา โอเคครับ หยุดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูงานกันวันนี้